คุณครูผู้ร่วมรับฟังทุกท่าน นะครับวันเวลาที่คณะครูรอคอยมาถึงแล้วครับวันนี้ นะครับท่านรอคอยมานานแล้วผมเข้าใจนะครับเหนื่อยล้ามากสำหรับการเตรียมรับการประเมิน แต่มีความสุขไหมครับ โอเค มีเบาๆ นะครับในการประเมินคุณภาพภายนอก รอบนี้เป็นรอบที่3ของสมศก็เป็นครั้งที่2ของกศน.นะครับสมศ.ได้พัฒนาทิศทางการดำเนินงานให้เป็นไปตามบริบทที่เปลี่ยนไป กล่าวคือลดภาระสร้างสรรค์กัลยาณมิตร ประเมินผลการจัดการศึกษาเป็นหลักโดยให้น้ำหนัก75%และใช้ข้อมูลเฉลี่ยย้อนหลัง3ปีโดยเฉพาะข้อมูลเชิงปริมาณ นะครับเราใช้3ปี นะครับ ในรอบ2ที่ผ่านมาสมศ.เปรียบเหมือนกระจกเงาที่สะท้อนความจริงแต่สำหรับรอบ3นี้สำหรับสมศ.นะครับเป็นรอบ2ของกศน.สมศ.จะเป็นแว่นขยายช่วยฉายภาพสร้างความชัดเจนยิ่งขึ้น ดังนั้นจึงมีการพัฒนาตัวบ่งชี้3มิติอย่างที่ชี้แจงไปในวันแรกนะครับตัวบ่งชี้พื้นฐานตัวบ่งชี้อัตลักษณ์แล้วก็มาตรการส่งเสริม นะครับ เป้าหมายคือประเมินพัฒนาสถานศึกษาให้มันดีขึ้นให้เกิดผลยั่งยืนภายใต้บริบทของสถานศึกษาเป็นสำคัญ นะครับ การเสนอรายงานด้วยวาจาวันนี้จะเป็นการสรุปสิ่งที่ผู้ประเมินพบตลอด3วันที่เข้าประเมิน ตามหลักเกณฑ์ที่สมศ.กำหนดเจตนาบอกความจริงเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ขอเริ่มต้นจากตัวบ่งชี้เกี่ยวกับ ผู้เรียนนะครับท่านอาจารย์ประทุมโสภา
ครูกศน.พอเพียงในความเป็นอยู่ วิญญาณของครู อุ้มชูลูกศิษย์ทุกคน ผิดหวังพลั้งพลาดกลับมีโอกาสอีกหน ลดช่องว่างคนลดความลืมล้นในสังคม ครูกศน.พอเพียงเป็นแพข้ามฝั่ง พายบางทอบางฝ่าสายน้ำหลังแดดลม ลำเลียงชีวิต ลูกศิษย์มิให้ต้องจม ทะเลสังคม พาฝ่าคลื่นลมขึ้นฝั่ง บางก็ติดเกาะ บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพล้ำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์ ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อยจะทนส่งทุกคนให้ถึงปลายทาง ครูกศน.พอเพียงแพ้เที่ยวสุดท้าย ขาดแคลนแดนไกล ไม่ท้อแท้ใจสิ้นหวัง อนาคตศิษย์ ดลจิตให้มีพลัง ศิษย์ขึ้นยืนฟังคือความหวังครูกศน.บางก็ติดเกาะ บางก็ลอยคอกลางน้ำบางก็เพลียงพล้ำไม่ทันเรือเร็วเรือยนต์ ชูมือขึ้นมา จะพาขึ้นแพทุกคน จะเหนื่อยจะทนส่งทุกคนให้ถึงปลายทาง ครูกศน.พอเพียงแพ้เที่ยวสุดท้าย ขาดแคลนแดนไกล ไม่ท้อแท้ใจสิ้นหวัง อนาคตศิษย์ ดลจิตให้มีพลัง ศิษย์ขึ้นยืนฟังคือความหวังครูกศน.